Oh my god เห็นคนตัวเล็กๆอยู่ข้างล่าง คือวิวมันสวยมากเลยนะ โอ้เมื่อกี้รถเราวิ่งขึ้นมาจากตรงนั้นนะคะ ที่เห็นตรงนู้นใช่ปะ
ใช่เมื่อกี้รถก็เริ่มวิ่งผ่านตรงนี้ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่าง โน่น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  อันนี้อยู่ข้างบนอันนี้ข้างล่าง นะนี่ธรรมชาติมากเดี๋ยวเรา
ก็แอบเสียวอยู่นะทุกคนดูสิ
แต่มันก็น่ากลัวนะ
น่ากลัวจริงค่ะ ขนลุกอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็เนี่ยข้างบนนู้นเมื่อกี้ นุ้ยขึ้นไปถ่ายจากข้างบนนู้นลงมา แล้วก็จะเห็นคนเดินอยู่ข้างล่าง ทางเดินตรงเนี้ยเหมือนว่าจะไกลก็ไม่ไกลเท่าไหร่